สวัสดีค่ะ ทุกๆคน วันนี้จะมารีวิว อาหารของพี่น้องมุสลิมในจังหวัดนราธิวาสนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าโรตีปาแยค่ะ เป็นโรตีน้ำแกงอะค่ะ ที่ร้านจะมีสามน้ำแกงให้เลือกนะคะ อันนี้น้ำแกงถั่ว น้ำแกงถั่วนะคะ น้ำแกงเนื้อ แล้วก็มีน้ำแกงไก่ ลักษณะสีสันจะคล้ายๆกันอย่างนี้ค่ะ ไว้ใช้จิ้มกับตัวโรตีเนี่ย โรตีอันนี้ก็จะมีลักษณะนุ่มๆฟูๆนะคะ แต่เน้นแป้ง เดี๋ยวจะชิมโรตีอย่างเดียวก่อนค่ะ ว่ารสชาติเขาเป็นยังไง อืม โรตีเนื้อนุ่ม ฟู เค็ม มัน ไม่ได้มันมากจนแบบ เลี่ยนนะคะ มีความฟูเห็นไหมคะ เนื้อด้านในฟู แล้วข้างนอกเนี่ยเกรียมๆหอมมากเลย อันนี้เป็นการทานครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ไม่เคยทานมาก่อน เมื่อก่อนเคยทานแต่โรตีน้ำแกงที่เป็นแบบแผ่นแป้งไม่ฟูอย่างเงี้ยค่ะ แบบโรตีธรรมดาที่เราเคยทานทั่วไปอะ แล้วก็เอามามิกซ์กับน้ำแกง อันนี้ลองก่อนนะคะ น้ำแกงถั่ว อืม รสชาติน้ำแกงถั่วออกหวานค่ะ ก็คือเครื่องของมัสมั่นไง เครื่องแกงมัสมั่น ใส่ถั่วบด แล้วก็ให้นำ ให้หวานนำ มีความหวานมันนะคะ ในความหวานมันของเขาเนี่ย ก็จะหอมเครื่องเทศ กลิ่นกะวานนี่ลอยขึ้นเตะจมูกเลยค่ะ อันนี้แม่ค้าใจดีให้ลองมาชิม ปกติไม่กิน กินไม่เป็น แต่สนใจแกงเนื้อ มันไม่ได้เป็นแบบแกงเนื้อเป็นชิ้นๆเนาะ นี่ทั้งชุดนี่ชิ้นใหญ่อย่างเงี้ย ยี่สิบบาทเองนะคะ ถูกมาก แล้วกินอิ่มเลยอะ เอาอิ่มให้พลังงานแล้วอร่อยด้วย อร่อยจริง อ่ะเดี๋ยวลองแกงเนื้อ อืม แกงเนื้อก็ออกหวาน แต่มีความเป็นอาหารคาวมากกว่า แกงเนื้ออร่อย กินรวมๆแล้วอร่อยอ่ะ เนี่ย ทั้งเซตเนี่ย ยี่สิบบาท ที่อื่นคงซื้อไม่ได้แล้วแหละ <chuckles> อาหารพวกนี้นะคะ ทานมาตั้งแต่เด็ก คือมันอาจจะปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลา แต่ว่ารสชาติคุ้นลิ้นของเราอ่ะ มันก็ยังคงอยู่ เราเกิดแล้วก็เติบโตมากับของพวกเนี้ย ถึงเราไปอยู่ที่ไหนไกลแค่ไหน เราก็คิดถึงอาหารพวกนี้ อร่อยมากๆค่ะ แนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปจะมารีวิวอาหารประเภทอื่นๆของชาวมุสลิมกัน ที่เขาทานกันในช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยค่ะ ของดีของเด็ดอะไรจะมาแนะนำกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ